เป็นที่เมตตาและมีมหาเสน่ห์ต่อผู้คนทั้งหลายกราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังที่มีความเชื่อและศรัทธ,ธาในพระคาถาพระคาถาเมตตามหาเสน่ห์หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเมตตามหาเสนีหากบริกรรมหรือท่องเป็นประจำจะทำให้เป็นที่เมตตาและมีมหาเสนีต่อผู้คนทั้งหลายเป็นคาถาที่นิยมใช้กันมากเพราะใช้แล้วจะเป็นที่เมตตามหานิยมประเสริฐนักแล ก่อนท่องคาถาให้ระลึกถึงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเชื่อมัน่นและศรัทธ,ธาในพระคาถาไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์แล้วตั้งใจภาวนาคาถาดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อาระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภควะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธสะอะโขหามัตสมิโลกัสสะอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญยุมาาตาอิติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสจตินะโม อรหังลาโพพุทโธลาพังนาชาลิตินะมะพะทะสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิทธิโยลาพังเอหิกิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาขัดฉายะอาขัดฉาหิอักโขหะมัตสมิโลกัตสะอิติ ปารมิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติโพธิมนุปตโตอิติปิโสจเตเนะโมอระหังลาโพพุทโธลาพังนาชาลิตินะมะพะทะสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิทิโยลาพังเอหิกิต,ตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามา อาคัดฉายะอาคัดฉาหิอัคโขหามัตสมิโลกัตสะอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมอระหังลาภูพุทโธลาพังนาชาลิตินะมะพะทะสัพเพชนาะ พระหูชนาราชาปุริสโสอิทธิโยลาพังเอหิกิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาขัดฉายะอาขัดฉาหิอักโขหะมัตสมิโลกัตสะอิติปารามิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติโพธิมนุปตโต อิติปิโสจะตินะโมอระหังลาภูพุทโธลาพังนาชาลิตินะมะพะทะสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิธิโยลาพังเอหิกิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาขัดฉายะอาขัดชาหิอักโขหะมัตสมิ โลกัสสอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติโพธิมนุปตโตอิติปิโสจตินะโมอะระหังลาโพพุทโธลาพังนาชาลิตินะมะภะทะสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิทธิโยลาพังเอหิจิตตัง ปิยังมะ,มะมะเอหิมาเรสโสมามาอาขัดฉาย,ยะอาคัดฉาหิอัคโขหะมัตสมิโลกัสสะอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติโพธิมนุป,ปโตอิติปิโสจะตินะโมอระหังลาภูพุทโธลาพังนาชาลิติ นมมพะทะสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิทธิโยลาพังเอหิกิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาขัดฉายะอาขัดชาหิอโขหะมัตสมิโลกัสสะอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติ โพธิมนุปตโตอิติปิโสจตินะโมอารหังลาโพพุทโธลาพังนาชาลิตินะมะพะทะสัพเพชนาพระหูชนาราชาปุริโสอิทิโยลาพังเอหิกิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาขัดฉายะอาขัดฉาหิ